ครับก็ขอสวัสดีและก็ขอทักทายกับชาวราศีตุล ในช่วงของเดือนมกราคมนี้เรามาดูดวงชะตากันสิว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้างสำหรับชาวราศีตุลในช่วงนี้ ในช่วงของเดือนมกราคมซึ่งเปลี่ยนพ.ศ.ใหม่นี้นั้นดวงชะตาของท่านก็จะเริ่มดีขึ้นเพราะว่ามีดวงดาวต่างๆนั้นมีการโคจรโยกย้ายสับเปลี่ยนกันอยู่หลายดวงจึงทำให้ดวงชะตาของชาวราศีตุลนั้นมีการหวั่นไหวและมีการเปลี่ยนแปลงกันได้ ในเรื่องของการงานการเงินโชคลาภและความรัก ในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงชะตาของท่านจะดีขึ้น ไปเรื่อยๆพอถึงในช่วงของเดือนมกราคมตอนกลางเดือนก็จะมีดวงชะตาที่โดดเด่นอย่างมากเรียกว่าในช่วงนี้ท่านจะฟื้นดวงชะตาจะโดดเด่นเปลี่ยนจากหนักกลับกลายมาเป็นเบาสำหรับชาวราศี ตุลนั้นในช่วงของเดือนมกราคมนี้ถ้าหากว่าท่านใดทำการเปิดกิจการร้านค้าหรือจะทำอะไร หรือจะทำธุรกิจต่างๆก็จะมีความเจริญรุ่งเรืองการเงินนั้นก็ จะหลั่งไหลเข้ามาหาท่านอย่างมากมาย ถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับ ในด้านของการค้าขายท่านจะมีโชคมีลาภค้าขายได้ดีในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านใดที่ยังมีหนี้มีสินอยู่ ก็จะมีเงินก้อนใหญ่เข้ามาโปะหนี้โปะสินให้ท่านนั้นหลุดพ้นได้ในช่วงของกลางเดือนมกราคมนี้จัดว่าในช่วงนี้ดวงชะตาของท่านนั้นอยู่ในจุดยืนที่ดีการทำมาหากินนั้นก็ถือว่าคล่องตัว ดวงของท่านอยู่ในคำว่าโภคทรัพย์ คำว่าโภคทรัพย์นั้นก็หมายถึงความดีหรือว่าความที่จะมีโชคมีลาภอีกต่างหากในช่วงนี้ในเรื่องของโชคลาภก็หมายความว่าท่านจะได้รับ งานที่ดีๆจะมีงานเข้ามาหาท่าน ในช่วงนี้จะมีงานใหม่ๆเข้ามาอีกมากมาย ในเรื่องของการเงินการทองก็จะมีอยู่ ในช่วงนี้ ดวงชะตาราศีของท่านนั้นอยู่ในจุดยืนที่ดีแล้วในช่วงของเดือนมกราคม สรุปโดยภาพรวมแล้วก็ถือว่าท่านจะหยิบจับทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นในเรื่องของการเงินการทองในช่วงนี้ชาวราศีตุลจะมีความสำเร็จอย่างมากรวมถึงในเรื่องของกิจการต่างๆในช่วงนี้ ถ้าหากว่าท่านใดมีการทำเกษตรกร ก็จะมีผลผลิตที่ดีจะมีกำไรที่งดงามจะขายสินค้าได้ดิบได้ดีจะมีงานอะไรก็ท่านก็ให้ท่านรีบทำได้ในช่วงนี้ถือว่าดวงชะตาของชาวราศีท่านนั้นอยู่ในจุดยืนที่ดีถ้าหากว่าท่านทำงานรับราชการก็จะมีการเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง จะมีโบนัสที่ดีในช่วงนี้รวมถึงในเรื่องของการทำมาหากินการงานก็จะมีงานที่ดีๆเกิดขึ้น ในช่วงนี้ ในช่วงของเดือนมกราคมชาวราศีตุลนั้น จะทำอะไรก็ให้ท่านตั้งอกตั้งใจทำท่านจะมีโชคมีลาภเข้ามาหาท่านอยู่ตลอดรวมถึงในเรื่องของการทำมาหากินและสิ่งแวดล้อม ในช่วงนี้จะมีเข้ามาหาท่านอยู่เสมอการเงินการทองก็ถือว่าหาง่าย ท่านจะหยิบจับอะไรทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นในช่วงนี้ สำหรับชาวราศีตุลในเรื่องของการที่จะไปทำงานต่างถิ่นต่างแดนนั้นในช่วงนี้ก็มีโอกาสที่ จะทำให้ตัวท่านนั้นได้งานที่ดีอีกในช่วงนี้จะทำอะไรก็ให้ท่านรีบทำได้เลยบางท่านบางรายนั้นอาจจะเบื่องานเก่าย้ายออกไปหางานใหม่ในช่วงนี้ก็ถือว่ามีโอกาสดีท่านจะได้งานที่ดีกว่างานที่เดิมเพราะฉะนั้นให้ท่านรีบทำได้เลยในช่วงนี้ บางท่านนั้นก็ไปทำงาน ที่เรียกว่าไกลจากพื้นที่ก็มีเช้าไปเย็นกลับก็มีในช่วงนี้การทำมาหากินนั้นถือว่ามีความโดดเด่นอยู่เสมอชาวราศีตุลนั้นในช่วงของเดือนมกราคม ในช่วงนี้จะมีดวงดาวต่างๆนั้นมีการโคจรโยกย้ายจึงทำให้ชาวราศีตุลนั้นมีความเปลี่ยนแปลงได้ในช่วงนี้ ในช่วงของวันที่ 20 จะมีดาวพระพุธเข้าสู่ในราศีมังกร อันนี้จะทำให้ชาวราศีตุลนั้นประสบกับสิ่งดีๆในเรื่องของการทำมา ค้าขายหรือว่าการทำมาหากินในช่วงนี้ท่านก็จะมีความสำเร็จหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทอง ท่านจะเป็นคนที่มั่งมีเงินทองรวยซ้ำรวยซากรวยอีกในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นมาแรง ชาวราศีตุลในช่วงของวันที่ 25 จะมีดาวอังคารเข้าสู่ในราศีเมถุนอีกระยะหนึ่งในช่วงนี้ท่านระวังในเรื่องของการทำงานถ้าหากว่าท่านทำงานรวมกันหรือทำงานอยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อนอันนี้ท่านระวัง อาจจะมีการขัดแย้งหรือว่าความคิดเห็นไม่ตรงกัน ในเรื่องของการทำงานนั้นให้ท่านใจเย็นๆเข้าไว้ ถ้าหากว่าท่านทำงานใจร้อนอาจจะมีเรื่องมีราวกันได้เพราะฉะนั้นให้ท่านใจเย็นๆเข้าไว้ การทำมาหากินในช่วงนี้ถือว่าให้ท่านระวังไว้บ้างจะเป็นการดีบางสิ่งบางอย่างย่อมจะเกิดขึ้นโดยที่เราไม่รู้เนื้อรู้ตัวก็เป็นไปได้แต่รอมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่ 28 จะมีดาวพระศุกร์เข้าสู่ในราศีมีนอันนี้ดวงชะตาของท่านนั้นก็จะเริ่มดีขึ้นในช่วงนี้จะหยิบจับอะไรทำอะไรก็จะมีผลดีผิดกับในช่วงก่อนนั้น ในช่วงก่อนนั้นท่านทำอะไรก็มีแต่ติดขัดอยู่เสมอไม่ว่าท่านจะหยิบจับอะไรในช่วงก่อนนั้นจะไม่ค่อยดีทำงานก็มีการผิดหวังหรือว่างานก็มีบ้างไม่มีบ้างบางคนก็ว่างงาน อยู่เป็นเดือนๆก็มีในช่วงก่อนนั้นถือว่าชาวราศีตุลนั้นจะไม่ประสบกับความสำเร็จอะไร ในเรื่องของการเงินการทองบางท่านก็ไม่มีจับจ่ายใช้สอยบางคนก็ชักหน้าไม่ถึงหลัง ในช่วงก่อนนั้นถือว่าดวงชะตาของชาวราศีตุลนั้นไม่มีความประสบกับความสำเร็จได้ในเรื่องของคนรักคนใคร่อีกเช่นเดียวกันแม้กระทั่งเพื่อนฝูงตอนนั้นก็ตีตัวออกห่างกัน แต่ต่อจากนี้ไปในช่วงนี้พอเข้าสู่ในช่วงของกลางเดือนมกราคมนี้ ชาวราศีตุลนั้นจะประสบกับสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับตัวของท่านไม่ว่าท่านจะทำอะไรในช่วงนี้จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นอย่างเห็นได้ชัดการงานก็ถือว่าเป็นงานที่ดีท่านจะมีงานทำอยู่เรื่อยๆที่ท่านว่างงานต่อจากนี้ไปท่านก็จะมีงานทำ จะมีงานทั้งงานเล็กงานใหญ่เข้ามาหาท่าน ถ้าหากว่าท่านชอบทำงานเกี่ยวกับในเรื่องของการรับจ้าง ในช่วงนี้ก็จะมีคนจ้างและจะมีคน ให้คำบริการหรือว่ามาใช้บริการท่านอีกมากมายในช่วงนี้ถือว่าดวงชะตาของท่านนั้นไปได้สวย ในเรื่องของการเงินอีกเช่นเดียวกันชาวราศีตุลในช่วงนี้ ก็นับว่าท่านหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทอง จะมีคนคอยช่วยการสนับสนุนท่านอีกให้กำลังใจท่านอีกในช่วงนี้ถือว่าในเรื่องของการเงินการทองนั้นท่านจะมีจับจ่ายใช้สอยอยู่เสมอเรียกว่าไม่ขาดมือท่านอยากได้อะไรท่านก็จะได้ในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีตุลนั้นจะประสบกับสิ่งที่ดีๆแต่ต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่30ของเดือนมกราคมนี้นั้น จะมีดาวพระเกตเข้าสู่ในราศีกันอันนี้จะทำให้ท่านต้องระวังอยู่บ้างในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองอันนี้ชาวราศีตุลนั้นระวังเข้าไว้อาจจะมีการสูญหายหรือว่าอาจจะมีการตกหล่นลงไปได้ในช่วงนี้อีกอย่างหนึ่งการไว้ใจใครก็ให้ท่านระวังไว้ในเรื่องของการไว้ใจคน เราไม่รู้ใจเขาเรารู้แต่เพียงหน้าแต่ไม่รู้ใจบางทีเขาก็คิดดีกับเรา บางทีเขาก็คิดร้ายกับเราเพราะฉะนั้นอย่าไปไว้ใจ ใครเป็นอันขาดในช่วงของเดือนมกราในช่วงของปลายเดือน ที่มีดาวพระเกตเข้าสู่ในราศีกันนั้นจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นบางครั้งบางคราวท่านอาจจะผิดหวังได้แต่สิ่งดีๆก็มีในช่วงนี้ถือว่าสิ่งดีๆก็มีมารอท่านในเรื่องของการเงินการงานงานที่ท่านทำก็จะมีเงินเข้ามาอย่างมากมายบางคนก็ไปได้งานดิบงานดีมีเงินมีทองหมุนเวียนเข้ามาหาท่านท่านจะหยิบจับอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นอีกเช่นเดียวกันเรามาดูในด้านของสุขภาพและพรานามัยกันบ้าง ในช่วงของปลายเดือนมกราคมนี้ในด้านสุขภาพให้ท่านระวังอาจจะมีการล้มหมอนนอนเสื่อหรือมีการเจ็บป่วยเกิดขึ้นอย่างกระทันหันเพราะฉะนั้นท่านระวังไว้บ้างจะเป็นการดีในช่วงนี้ในเรื่องของอุบัติเหตุอีกเช่นเดียวกัน ให้ท่านระวังไว้การใช้รถใช้ถนนอาจจะเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นให้ท่านระวังไว้จะเป็นการดีจะไปเหนือหรือว่าจะไปใต้ไปทางไหนก็แล้วแต่ให้ท่านระวังไว้ ในช่วงนี้ก็ ขอบคุณที่ท่านเข้ามารับฟังคลิปของเราในวันนี้ท่านฟังกันแล้วก็ให้ท่านใช้วิจารณญาณในการเข้ามารับฟังเมื่อฟังกันแล้วเห็นดีเห็นงามก็อย่าลืมกดติดตามไว้ เราทำนายดูดวงนี้อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ก็ให้ท่านใช้วิจารณญาณในการรับฟังเราทำนายโดยภาพรวมเราไม่ได้ทำนายเป็นรายบุคคลเพราะฉะนั้นจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ให้ท่านใช้วิจารณญาณในการรับฟังสรุปโดยภาพรวมแล้วชาวราศีตุลในช่วงของเดือนมกราคมนี้ สิ่งดีๆก็มีอยู่มากสิ่งที่ต้องระวังก็มีในช่วงนี้บางสิ่งบางอย่างนั้นอาจจะเกิดขึ้นได้และบางสิ่งบางอย่างอาจจะไม่เกิดขึ้น ก็ขอให้ท่านใช้วิจารณญาณในการรับฟังก็ขอให้ท่านที่ฟังแล้วจงโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับสวัสดี